เวฟ125R นะครับ เล่มชุดโอนครบ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ ชุดสีใหม่ล้อยางใหม่ เก็บสีมาใหม่หมดแล้วนะครับ ท่อเดิมแท้นะครับ เดินคอเลตใหม่ เครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับ ชุดสีใหม่ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟท้ายใหม่หมดนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สูงต่ำติดครบนะ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่แม่วงนครสวรรค์จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้นะ